ครับผมช่างชัยวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูการ ใส่ตัวแท่นนะครับ ตัวแท่นหรือว่าฐาน ป้ายนะครับ ป้ายคำไหว้นะครับ อันนี้ผมได้ตัดแล้วก็เจียบัวลบเหลี่ยมนะครับ เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ ติดนะครับ ให้เขาได้ติดกัน รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้ นี่จะเป็นงานหินดำนะครับ หินดำแกรนิต เป็นหินแกรนิตดำจีนนะครับผม สวยๆงามๆแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูว่า การขั้นตอนการติดเนี่ย ว่าผมจะใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็พอจบแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ แบบนี้เลย และไอตัวด้านบนนี่ก็จะเป็นตัวป้ายวางเสียบลงไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ตัดมาระยะของเขาได้เรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะใช้อะไรบ้างนะครับ ในการติดตั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นกาวนะครับ เป็นกาวต่อหินโดยเฉพาะ แล้วก็กาวร้อน แล้วก็ปูนผงใบมีดคัตเตอร์นะครับ เตรียมพร้อมไว้นะครับ แล้วก็จะมี ซิลิโคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นซิลิโคน แล้วก็กาวตะปูนะครับผม ก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วน ถ้าเวลาเราเอาป้ายเสียบลงไปนะครับ ตัวนั้นก็จะมีทั้งกาวต่อหิน กาวตะปูอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อาจจะมีตัว กาวโป๊รถยนต์ก็มีนะครับ อาจจะใช้ตัวนั้นด้วยนะครับผมอันนั้นก็คงจะเป็นขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูขั้นตอนการติดตั้ง ตัวนี้เขาจะเป็น3แผ่นนะครับ3แผ่นวางซ้อนทับกัน เดี๋ยวผมจะรื้อออกแล้วก็พอที่เราจะติดตั้งเนี่ย ผมจะรื้อออกเอาตัวยกตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ ตัวด้านล่างที่เขาจะแปะใส่กันเนี่ย ผมจะต้อง เซาะแล้วก็ทำให้หน้าของเขาเนี่ยหยาบจากที่หน้าของเขาเป็นมันๆแบบนี้นะครับ จะทำให้เขาหยาบเพื่อให้ตัวกาว ที่เราได้ใส่ลงไปเนี่ยเขาจะได้ยึดเกาะได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะครับผม แผ่นบนนี้เราจะไม่ได้เซาะนะครับ เราจะเซาะแผ่นด้านล่าง ซึ่งการเจาะเนี่ยเจาะเป็นช่องเนี่ยผมจะเจาะ ชั้นที่2ด้วยนะครับ เพื่อตัวเดือยของเขาที่เสียบลงไปเนี่ยจะได้ลึกนะครับผม เดี๋ยวเราต้องมากรีดนะครับเนี่ยหน้าเขามันแบบนี้ เราจะต้องมากรีดทำให้หน้าเขาหยาบนะครับ เพื่อที่จะ ตัวกาวจะได้ติดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแผ่นเต็มเลย แบบนี้ เราจะทำตามแบบที่เขาให้มานะครับ เป็นแบบนี้เพื่อฐานของเขาจะได้มีความหนักแน่นนะครับ ตัวป้ายเขาตั้งขึ้นก็จะได้ ทนทานอยู่ได้นานนะครับ
ซึ่งในตอนที่เราได้วางรองนะครับ เราได้ mark ไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนการกรีดหรือว่าการทำให้หน้าเขาหยาบเนี่ย เราไม่ fix นะครับ เอาที่เราต้องการเลย
โอเคครับผม เคมีตัวผสมนะครับ หรือจะเรียกภาษาช่างเขาจะเรียกว่าเกลือนะครับผม ตัวกาบาโวนี้เราจะผสมใส่กับตัวซีเมนต์หรือ ขั้นตอนต่อไป ก็จะยิงกาวตะปูนะครับ ผมจะเว้นช่วงไว้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยว ช่วงที่นั่นเราก็ใส่จะเป็นกาวหรือซิลิโคนด้วย ผสมผสานเข้าไป นะครับ ต้องมาก ซิลิโคนก็ใส่ ช่วงนี้ เราจะเว้นช่วง สักหน่อย เพื่อ ตัว กาวต่อหิน กาวต่อหินนี้ตัวผสมของเขานะครับ ถ้าเราใส่ตัวเกลือเยอะ ก็จะแข็งไว เวลาถ้าเรายังไม่ได้จับยังไม่ได้ ตามระยะตามที่เราต้องการก็จะแข็งก่อนนะครับ ก็ใส่พอประมาณ นะครับ แข็งช้าไม่เป็นไรเขาแข็งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คนให้เขาทั่ว ด้านล่างด้านบนเอาให้เขาเข้ากันให้หมด แบบนี้นะครับ พอทั่วแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย ตรงไหนว่างๆหรือว่าที่เราคิดว่า ให้มันทั่วถึง เมื่อเสร็จแล้วเราก็ยกตัว แผ่นที่2มาวางนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้เจาะอะไรเลยนะ ซึ่งวางตามที่เรา mark เอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ พอเราวางแล้วเราก็ ขยับกดนะครับกดแล้วก็เลื่อนนิดหน่อย เพื่อให้ตัวกาว ทุกอย่างเนี้ยเขาได้ ไหลลื่นแล้วก็แตกตัว ในเมื่อกาวเขายังไม่แข็งนะครับถ้าเราต้องการให้เขาแข็งไว ตัวนี้จะไม่ขยื่นละ ก็คือผมใช้เป็นตัวกาวร้อน ถ้าเรากาวร้อนล็อกไปเนี่ยจะอยู่นิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราหยอดไปปุ๊บแล้วเราก็ใส่ตัวปูนผงเข้าไป ปูนผงนี่จะช่วยให้เขาแบบ เช็ดตัวได้เร็วแข็งตัวได้เร็วนะครับ ชั้นบนก็เหมือนเดิมครับผม กาวตะปู นะครับ ตัวซิลิโคนแล้วก็ กาวต่อหิน เสร็จแล้วก็ ตัวบน วางลงไปตามที่เรา mark ไว้นะครับ แล้วก็กดลงไปหน่อยนะครับใช้น้ำหนัก เพื่อจะขยื่นหน่อยนึง ให้เขาแตกตัวนะครับ ได้ตามที่เรา mark ไว้แล้วก็ลองเช็คดูนะครับให้เขา เข้ากัน ทุกด้าน โอเคทีนี้เราก็ปล่อย รอ ให้เขา กาวทุกตัวได้แข็งตัวนะครับ ซึ่งตัวป้ายตัวนี้กำลังทำการแกะตัวหนังสือแกะสลักอยู่นะครับ ในเมื่อถ้าแกะเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยมา ซึ่งเราจะตัดเป็นตัวเป็นเดือยเสียบลงไปนะครับ เสียบลงไปแล้วส่วนในช่องนี้เราก็จะใส่เป็นตัวพวกกาวนี่แหละ กาว ยึดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้า จบยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถ่ายให้ดูว่าการใส่แล้วก็ใส่เสร็จแล้วเขาสวยขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวฝากดูคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ส่วนตัวนี้ เราตั้งกาวเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราจะทำการ ยาแนวนะครับยาแนวหรือ ยิงแดกนะครับผม แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาครับผมในเมื่อตัวกาวเขาได้เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอน เสร็จสิ้นนะครับผม ผมจะยิงแดบนะครับผมเก็บแนว เดี๋ยวเราเช็ด เขาก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวแดบตัวนี้นะครับ แดบดำ แล้วก็ ตัวที่ผมฉีดอยู่นี่ก็คือ น้ำผสมสไลด์นะครับ น้ำผสมสไลด์นี่จะช่วยให้ ไม่ให้ตัวแดบเนี่ยไปเลอะเปื้อนตัวด้านข้างได้นะครับถึงตอนเราทำตอนที่เรารีดเนี่ยเขาเปื้อนก็จริงครับแต่ เขาจะไม่เกาะ ติดตัว ส่วนเกินเลยนะครับ เพราะตัวน้ำสไลด์จะทำให้ ตัวหินตัวรอบนอกเนี่ยเขาจะมีความลื่นนะครับในความลื่นในตัวแล้วเราก็เช็ดด้วย ฟองน้ำ อันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งวิธีนะครับของผมนะครับ การทำเนี่ยเขามีหลายวิธีนะครับ แต่ละช่างอาจจะทำไม่เหมือนกัน ของผมนี่เป็นเพียงแค่ เอาไว้ดูแล้วก็เผื่อเป็นทางเลือกนะครับทางเลือก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวรอเขาแห้งหมาดสักหน่อยนะครับแล้วเราก็ค่อย เช็ดทำความสะอาดนะครับ ครับผมก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการทำแท่นหรือว่าฐานตัวป้ายนะครับ ป้ายชื่อหรือว่าป้ายคำไหว้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็สวยประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่างชัยหน่อยนะครับ หรือกด Subscribe ให้ด้วยก็ดีนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปต่อๆไป ได้มาแนะแนวเรื่องการทำเกี่ยวกับช่างนะครับ จะมีการ ช่างหินนะครับ แล้วก็ช่างกระเบื้องนะครับ ผมผสมผสานกันไปนะครับ จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากไว้กับผมจากช่างชัยครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผมขอบคุณครับ